หมาป่าเลวห้ามทำร้ายทุกคน ห้ามทำร้ายทุกคน เราออกมาจากบ้านได้ยังไง อาอาอาหมาป่า หมาป่า อย่าตามฉันมา หมาป่าถูกคุณดึงเข้ามา ท่านโห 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 คุณห้ามทิ้งฉันไปเฉยๆนะ อาอาอา ไปให้พ้นไปให้พ้น อะ พ่อเลวสมควรได้รับ ถึงแม้ว่าพลังวิญญาณจะหมด เรียกฟ้าผ่าไม่ได้ แต่สามารถใช้วิชาสลับเปลี่ยนได้ ยังไงก็ง่ายเหมือนปอกกล้วย ทุกคนไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหม ต้องขอบคุณเซียวหลี่เอ๋อจริงๆ เซียวหลี่เอ๋อเป็นโชคดีของบ้านเรา ดาวโชคดีตัวน้อย นี่ต้องเป็นสิ่งที่แม่พูดถึงแน่ๆ วัฏจักรแห่งกรรม กรรมตามสนอง คุณนะคุณ ต่อไปต้องระมัดระวังในการใช้เวทมนต์ ห้ามทำแบบเมื่อกี้อีกนะ แถมยังไม่มีแรงอีก ถ้าขาของฉันไม่เจ็บ บางที ขอโทษ ตลอดทางนี้ทำให้ทุกคนลำบากใจ หวังแย่อย่าพูดแบบนี้ ดอกไม้ไม่มีวันบานตลอดไป คนไม่มีวันดีตลอดไป หวังแย่คือวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ สักวันหนึ่ง พวกเราทุกคนจะสามารถล้างมลทินได้ เส้นเลือดที่ขาแตกหมด โชคดีที่คุณเจอคือ ลูกสาวเซียวลีเออร์ เซียวลีเออร์สามารถรักษาขาของคุณได้นะ ลูกสาวอย่าสน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ลุงเสี่ยวซูซูทานยาเม็ดนี้ จะดีขึ้นทันที เจ้าเมืองลูกสาวไม่เข้าใจ ฉันขอโทษแทนเธอ ไม่เป็นไรลูกสาวมีจิตใจบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยความจริงใจ คุณปู่ก็กินหนึ่งเม็ดเถอะ กินแล้วจะไม่เจ็บอีกทันที ดีดีดีคุณปู่ก็กินหนึ่งเม็ด
外公也吃一颗。
อืม ยาที่ลูกสาวเสี่ยวหลีเออให้ จริงๆแล้วไม่ธรรมดาเลย หลังจากคุณปู่กินแล้ว ตอนนี้รู้สึกมีพลัง ใหญ่เหมือนวัวตัวหนึ่ง ดูสิ ฉันบอกแล้วว่ายาของฉันมีประสิทธิภาพ ท่าน ข้ารับใช้ได้ตรวจสอบแล้ว ครั้งนี้ คือรัชทายาทและท่านโหอันปิง ร่วมมือกันใส่ร้ายคุณ ครอบครัวซูได้รับผลกระทบ ข้ารับใช้และคนอื่นๆ ได้เริ่มรวบรวมหลักฐานแล้ว จะต้องพลิกคดีให้ท่านโดยเร็ว อืม ลำบาก นาย เส้นทางการเนรเทศยาก จะให้ส่งคนไปปกป้องคุณไหม ไม่ต้อง ฉันสามารถจัดการได้ ใช่ มีพลังอุ่นไหลเวียนอยู่ในร่าง จริงเหรอ ยาของเซียวหลีเอ๋อเริ่มมีผล คนข้างหลังตามมาแล้ว เร็วหน่อย ซูชิงหวาน คุณหยุดอยู่ตรงนั้น ซูชิงหวาน คนที่เกี่ยวข้องกับคุณ ต่างก็ต้องโชคร้าย ขาของฉันเป็นแบบนี้เพราะคุณ นี่คือกรรมที่คุณทำกับลูกแท้ๆ ที่คุณปฏิเสธไม่ให้เข้ามา พูดแก้ตัว คุณยังกล้าพูดแก้ตัวอีกเหรอ ดูสิว่าฉันจะจัดการคุณยังไงวันนี้ คุณลุกขึ้นได้ ฉันคิดว่าคุณมีความสามารถมากแค่ไหนกัน ที่แท้ก็ยังเป็นคนพิการอยู่ พ่อที่เลว เช้าตรู่ก็ทำให้แม่ไม่สบายใจ ยังไปกลั่นแกล้งเสี่ยวซูซูอีก ขาของฉัน เสี่ยวซูซู พ่อที่เลวล้มลงอย่างน่าอาย พวกคุณรออยู่ที่นี่นะ พระราชโอรสจะต้องช่วยให้ฉันพ้นผิดแน่นอน โอ้ย ท่านโห คุณเป็นอย่างไรบ้าง รีบให้ข้าดูหน่อย ไปให้พ้น เมื่อคืนตอนที่ฝูงหมาป่ามา คุณไปทำอะไรมา ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้ากลัวจริงๆ และข้าในตอนนั้นอยากปกป้องท่าน ถ้าท่านโหไม่พอใจ ท่านก็ลงโทษข้าเถอะ ข้าไม่มีคำบ่นใดๆ พอแล้ว ถือว่าคุณยังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง ไม่เหมือนบางคน น่ารักจัง เจ็บๆ เบาๆหน่อย คนข้างหลังตามมา เร็วหน่อย ไม่ไปแล้ว ข้างหลังเร่งหน่อย รู้ไหม ท่านเจ้าหน้าที่ท่านนี้ ขาของท่านโหที่บ้านข้าบาดเจ็บ ท่านช่วยได้ไหม ขาได้รับบาดเจ็บ ข้าจะสนใจว่าคุณจะเจ็บหรือไม่ รู้แต่แรกว่ามีคุณเป็นภาระ เมื่อวานจะให้คุณเป็นอาหารหมาป่า เร็วหน่อย ยุนเอ๋อ ข้าจริงๆเจ็บจนทนไม่ไหว คุณไปขอให้ท่านเจ้าหน้าที่ช่วยข้าหน่อย ซื้อรถเข็นให้ข้าหน่อยได้ไหม ท่านโห เงินของข้าถูกปล้นหมดแล้ว เจียงไหวเหรินอย่าหวังว่าจะใช้เงินของฉันอีก ก็ช่างเถอะเอาไปแลกเถอะ ไอ้คนฆ่าหมื่นคนนี้กล้าสั่งให้ฉันเข็นรถถ้าไม่คิดว่าเขาจะกลับมาได้ฉันจะไม่สนใจชีวิตหรือความตายของเขา อย่าหยุดนะท่านเจ้าหน้าที่จะเร่งรีบดีดีดี เจ็บจนตายแล้วท่านโหไม่เป็นไรใช่ไหมสั่งให้คุณเพลิดเพลิน ลุงเสี่ยวให้ขอบคุณเสี่ยวลีเอ๋อ ลุงเสี่ยวคุณสามารถยืนขึ้นได้ ลุงเสี่ยวไม่เป็นไรคุณจะต้องยืนได้ในอนาคต ตลอดไป เขาดูเหมือนจะเป็นลมแดดมาช่วยกันหน่อยนะฉีชวนพาเขาไปนั่งใต้ต้นไม้ดี มา ช้าๆหน่อย ระวัง แม่พี่ชายรีบทำให้ท่านเจ้าหน้าที่เย็นลงหน่อย ฉันมีน้ำอยู่บ้าง โชคดีที่ก่อนถูกเนรเทศเซียวลีเอ๋อได้ค้นห้องเก็บของ และลายเกลือลงในน้ำให้เขากินหน่อยที่เหลือให้ทุกคนแบ่งกันเถอะดี ถ้าฉันพูดนะคุณนี่จริงๆสุนัขจับหนูทำไมต้องยุ่งเรื่องคนอื่นช่วยคนพิการคนหนึ่งก็พอแล้วยังต้องช่วยคนที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่เหรอคนที่ไม่เกี่ยวข้องผู้หญิงชื่อซูชิงหวานช่วยเขายังไม่ดีเท่ามาดูแลท่านโหเราเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆแล้วหวังว่าเขาจะเป็นลมจากความร้อนนานๆแบบนี้เราจะสามารถพักผ่อนกันได้อีกสักพักวันนี้ทำไมมันร้อนจัง เขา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 เป็นอะไรไปเหรอเขาเพิ่งเป็นลมจากความร้อนเมื่อกี้ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วผมพูดกับท่านนี่ถึงหลิงหนานยังมีทางอีกมากที่ต้องเดินนี่ถ้าผมพูดยังไม่ดีเท่าปล่อยให้เขาเป็นไปตามยถากรรมถึงตอนนั้นเรามาแบ่งของเขากันเถอะทุกคนจะได้เดินทางได้ง่ายขึ้นไปให้พ้น ลองพูดมั่วๆดูสิเชื่อไหมว่าผมจะฆ่าคุณผมก็แค่พูดไปเรื่อยๆนะ ลุงคุณตื่นแล้ว นี่ฉันเป็นอะไรไป คุณเพิ่งเป็นลมจากความร้อนเมื่อกี้ เป็นแม่ของฉันและเจ้าเมืองที่ช่วยคุณ แต่พวกเขาเหนื่อยมาก ตอนนี้กำลังพักอยู่ ดังนั้นให้เสี่ยวหลี่เอ๋อเฝ้าคุณก่อน ขอบคุณ พวกคุณและเจ้าเมือง เป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉัน ฉันจะส่งคุณอย่างปลอดภัยแน่นอน พวกคุณไปถึงหลิงหนาน ลุงคนนั้นในอนาคต เรียกฉันว่าเสี่ยวหลี่เอ๋อเถอะ คุณก็ต้องปลอดภัยด้วยนะ ให้ ไก่ย่างตัวนี้ เพิ่งซื้อจากหมู่บ้านใกล้ๆ ขอบคุณพวกคุณเมื่อวานนี้ ขอบคุณลุงทหาร แม่ เรามีไก่ย่างกินแล้ว มันหอมมาก ขอบคุณท่าน ขอบคุณเสี่ยวหลี่เอ๋อ ท่านโห รีบตื่นเถอะ ฝันเห็นไก่ย่างอะไร รีบดู ไก่ย่างหอมมาก ฉันไม่ได้กินเนื้อมานานแล้ว คุณดูน้องน้อยนั่นสิ กินจนปากเลอะน้ำมัน ยังไม่รู้จักเคารพท่านเลย อร่อยมากแม่ แม่ของคุณสอนพวกคุณแบบนี้ รู้ไหมว่าความกตัญญูคืออะไร เจ้าลูกที่ไม่กตัญญู ฉันคือพ่อของคุณนะ เวลามีไก่กิน รู้แล้วว่าคุณคือพ่อ เวลาหมาป่ามา ทำไม แกล้งเป็นเด็ก ฉัน แม่ พ่อที่ไม่ดีจะมาชิงขาไก่ของฉัน เจียงไหวเหริน หน้าตาแก่ของคุณ จริงๆแล้วหนาแน่นกว่ากำแพงเมืองต้าจง ผู้ชายคนไหนก็ไม่ทำเรื่องการปล้น เรื่องที่เด็กๆจะกินอาหารแบบนี้ ฉันเป็นชายชาตรีที่มีเกียรติ ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง จะไปปล้นของเด็กได้ยังไง ฉันเห็นพวกเขา โลภมากเกินไป อยากจะสั่งสอนพวกเขา ใช่ ฉันแค่อยากจะสั่งสอนพวกเขา ต้องทำให้ตัวเองถูกต้องก่อน อยากจะสั่งสอนคนอื่น ต้องดูว่าตัวเองมีคุณธรรมอะไร ไม่กินก็ไม่กิน มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนักหนา กินดีอยู่ดีทั้งวัน ใครจะรู้ว่าพวกเขาซ่อนอะไรไว้ ซ่อนของไว้มากแค่ไหน มีแล้ว ฉันบอกคุณแล้ว คุณก็ยังฉลาดอยู่ดี ตลอดเวลาคือแม่และเสี่ยวหลี่เอ๋อยุ่งอยู่ตลอด ฉันก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง แต่กลับช่วยอะไรไม่ได้เลย ช่างน่ารังเกียจจริงๆ โอ้ย เป็นไข่ ไข่มาจากไหน เกี่ยวอะไรกับคุณ ทำไมคุณถึงอยากปล้น ไม่มีทาง ท่านโห ท่านโหเรามาเพิ่มอาหารกันเถอะ ฉันอยู่ทางตะวันออก บนต้นไม้ที่มีลำต้นเอียง เก็บไข่นกมาได้ไม่กี่ฟอง ไข่นก อาจจะมีอีก ถ้าสามารถเก็บได้ ก็จะสามารถให้คุณแม่พวกเขาได้ ฟื้นฟูร่างกายได้ อืม ถึงแม้ว่าท่านโหจะไม่ชอบเขา แต่เขาก็เป็นลูกชายของท่านโห ถ้าเขาตาย ในอนาคต ทายาทของตระกูลโห ก็จะต้องคลานออกมาจากท้องฉัน คลานออกมา จริงๆแล้วอยู่ที่นี่เหรอคุณแม่ทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนน้องสาวกำลังเติบโตคุณปู่และลุงเซียวยังบาดเจ็บอยู่จริงๆแล้วหวังว่าจะหาไข่กลับไปได้สักไม่กี่ฟอง นี่คือไข่จริงๆแล้วเป็นไข่ เสียงอะไรนะ ฉีหยวนฉีเอ๋ฉีเอ๋อฉีหยวน เซียวลีเอ๋อพี่ชายของเธอล่ะ พี่ชายเพิ่งอยู่ พี่ชายเมื่อกี้ยังอยู่นั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ทำไมถึงไม่เห็นแล้วพี่ชายล่ะ พี่ชายพี่ชายของเธอหายไปฉันจะไปหาทันทีพี่ชายบนเขามืดมากเธอจะไปหาที่ไหน ฉันจะไปกับเธอด้วยคุณเซียวลี่เอ๋อคุณซูชิงหวานพาลูกมาได้ยังไงแม้แต่ลูกชายยังหายไปท่านโหอย่าไปสนใจเลยอาจจะนะเขาไม่สามารถทนทุกข์จากการถูกเนรเทศได้เขาหนีไปเอง คุณซูเมื่อครึ่งชั่วอย่างที่แล้วเขาบอกฉันว่าไปทางทิศตะวันออกเขาบอกว่าไปทำธุระฉันเลยไม่ได้ตามไปฉันจะไปหาแม่ฉันก็ไปด้วย เป็นยังไงบ้างท่านโหซูชิงหวานใช่ไหมขโมยของทั้งหมดในบ้านโหไป ทำไมมันถึงเป็นขยะทั้งหมดแล้วของรักของฉันล่ะอะไรเนี่ยทั้งหมดเป็นขยะกองใหญ่นั่นคือที่ที่พวกเขาหลบซ่อนช่างน่ารำคาญจริงๆยากลำบากมากกว่าจะดึงความสนใจพวกเขาไปหมดถ้าเป็นเช่นนั้นพวกคุณควรจะไม่กลับมาเลย ชี้ชวน ลูกพี่ชายคุณอยู่ที่ไหนพี่ชายชี้ชวนเจ้าเอ๋อชี้ชวนชี้ชวนเซียวลีเอ๋อระวังนะที่ภูเขาทางใต้มีงูและแมลงมากมายทั้งหมดมีพิษร้ายแรงระวังอย่าให้ถูกกัดแล้วพี่ชายของฉันจะทำยังไงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนชี้ชวนแม่ท่านหญิงอย่ารีบร้อนชี้ชวนต้องไปไม่ไกลแน่นอนแม่พี่ชายจะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน นี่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 ทางเดินกลางคืนลำบากหรือไม่ก็ให้เราหาใหม่พรุ่งนี้ไม่ได้ถ้าช้าไปอีกนิดชี้ชวนก็จะมีอันตรายมากขึ้นถูกต้อง ชี้ชวน พี่ชายคุณอยู่ที่ไหนกันแน่ แม่ ทางนั้นมีถนน รีบไป ชี้ชวน ชี้ชวนพี่ชายชี้ชวน พี่ชายชี้ชวน ชี้หยวน ชี้ชวน พี่ชาย ชี้ชวน อยู่ที่นี่ พี่ชาย ชี้ชวน ชี้ชวนคุณเป็นอะไร ชี้ชวนพี่ชาย ชี้ชวน พี่ชายคุณตื่นเถอะ ชี้ พี่ชายรีบตื่นเถอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามที่ฉันเดาไว้ น่าเสียดายที่ไม่สามารถเก็บพวกเขาทั้งหมดไว้ได้ ทั้งหมดอยู่ที่นั่น นี่คือพยายามหนีแต่ไม่สำเร็จ กลับถูกงูพิษกัดซะอีก ทำกรรมเองต้องรับผล ฉันเห็นว่าตัวประหลาดจะตายแล้ว เธอหยุดพูดได้แล้ว ฉันไม่อนุญาตให้เธอเรียกฉันแบบนี้ พี่ชาย เธอนั่นแหละที่เป็นตัวประหลาด เธอทั้งน่าเกลียดและเลวร้ายยังทำตัวแปลกๆ เจ้าลูกกระต่ายน้อย ฉัน ท่านโห ซูชิงหวานเธอเป็นบ้าไปแล้วหรือ ฉันเป็นพ่อของเขา ฉันจะดูแลลูกชายของฉันเอง เป็นเรื่องธรรมดา ดีเลย งั้นเธอก็ดูดเลือดพิษออกจากแผลของเขา เธอดูดออกมา ฉันจะถือว่าฉีชวน และยังมีพ่อของเธออีก แบบนี้มันจะได้เหรอ มีพ่อคนไหนที่ดูดเลือดพิษให้ลูกตัวเอง ดูดเลือดพิษ อีกอย่าง แผลของเขาสีเข้มขนาดนี้ คงจะเป็นพิษร้ายแรง ถ้าไม่สามารถช่วยเขาได้ แล้วจะทำอย่างไรถ้าต้องเดือดร้อนตัวเอง เจียงไหวเหริน เธอไม่ใช่ผู้ชาย พี่ชาย พี่ชายเธอเป็นอะไร ชี้ชวน แม่ฉันจะช่วยพี่ชายดูดเลือดพิษ เซียวลีเอ๋อไม่กลัวพิษ แม่มา ชี้ชวนเป็นลูกของแม่ ควรให้แม่มาปกป้องพวกเธอ ฉันมาแล้ว หวังแยกทำไม่ได้ ข้าผู้เป็นเจ้าเมืองออกศึกตลอดปี ช่วยรักษาบาดแผลให้กับทหารมาแล้ว ให้ข้ามาจัดการเถอะ เสร็จแล้ว ความกรุณามิอาจตอบแทนด้วยคำขอบคุณ ในอนาคตจะมีประโยชน์กับข้า ซูชิงหวานต้องไม่ปฏิเสธ ท่านหญิงก็เคยช่วยข้ามาแล้ว ข้าผู้เป็นเจ้าเมืองได้ถือว่าพวกเจ้า เป็นเพื่อนของตนเองแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น นี่คือพิษอะไร ในพื้นที่ของข้าซึ่งมีสมบัติมากมาย กลับไม่มียาแก้พิษเลย ท่านหญิง ข้าจะไปหาหมอเดี๋ยวนี้ ท่านข้าราชการ รบกวนท่านข้าราชการแล้ว โอเคสบายใจได้ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ข้าคิดว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น งูตัวนั้นข้าเคยเห็นที่บ้านเกิด มีพิษร้ายแรง ตอนนี้ไม่มียาแก้พิษแล้ว พวกเขาไป หาอะไรไม่เจอเลย